แจกถึงไหนแล้วกลุ่มเปราะบางรับเพิ่มคนละเท่าไหร่ ผู้สูงอายุ ผู้พิการเยียวยาเพิ่มหรือไม่ ฟังรายละเอียดด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ ตอนนี้ลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบาง เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ คนเร่ร่อน คนไร้บ้าน ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย รวมไปถึงกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ส่วนการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นของหน่วยงานอะไร ชดเชยอย่างไร จ่ายเงินแบบไหน และช่วยเหลือพี่น้องจังหวัดอะไรแล้วบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปกันค่ะ วันนี้นะคะ ทางช่องจะพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ด้วยสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พร้อมด้วยอาสาสมัคร นาคีเครือข่ายลงพื้นที่ช่วยเหลือ กรณีกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนเร่ร่อนและคนไร้บ้าน และกลุ่มผู้ที่ด้อยโอกาส รวมทั้งผู้ป่วยติดเตียง ที่ประสบปัญหาในด้านของสังคม และการได้รับความเดือดร้อน ความยากลำบาก จากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า และในส่วนของการลงพื้นที่ก็มีพม.จังหวัดอุตรดิตถ์และทีมงานร่วมลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์และลงพื้นที่ในส่วนของการเยี่ยมบ้านของครอบครัวผู้ยากจน และพิจารณาเงินช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ และที่พม.จังหวัดยะลาก็ช่วยเหลือแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวผู้ประสบภัยทางสังคม ซึ่งเจ้าหน้าที่พม.ก็ลงพื้นที่ร่วมกับอาสาสมัครเพื่อเยี่ยมบ้านผู้ประสบภัยปัญหาทางด้านสังคม และก็จัดทำสมุดครอบครัวจำนวน สิบห้า ครัวเรือนในพื้นที่ เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือและก็เงินสงเคราะห์ในการเยียวยาครั้งนี้ เอาละค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พม.ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็เริ่มลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้ว ทั้งนี้ถ้าหากใครสนใจนะคะ ติดต่อที่พมที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับโครงการดีๆในการลงพื้นที่เก็บข้อมูลตามโครงการบูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพื่อให้เป็นโครงการที่ได้รับความช่วยเหลือตามภารกิจของทางกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โครงการแบบนี้ยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ